สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่สามนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะเด็กๆของคุณครูก็ได้เรียนมาแล้ววันนี้สองวิชาวิชาที่หนึ่งวิชาอะไรคะลูก ภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูนันทลิกาให้ทำอะไรบ้างคะ ให้ทำอะไรลูก ให้เขียนอะไรคะ เขียนสระอะนะคะเอาละเด็กๆเขียนได้หรือยังคะ เก่งมากนะคะเก่งมากๆเลยนักเรียนของคุณครูทุกคนนะคะทั้งต้นทางและก็ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะชั่วโมงที่สองเมื่อกี้คุณครูรัชนีพรให้เด็กๆได้คิดในวิชาคณิตศาสตร์เราเรียนอะไรไปคะลูก เรียนอะไรคะคณิตศาสตร์เมื่อกี้ จำได้ไหมเอ่ยลืมแล้วยังผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย ลืมแล้ว เอาละค่ะในเมื่อเด็กๆนะคะ ก็คือ คุณครูจะเห็นว่าเด็กๆของคุณครูนั้นจะจะอะไรล่ะจะยังไม่มีสมาธิในการเรียนเดี๋ยวเราจะฝึกเพลงสมาธิกันนิดหนึ่งจะอยากจะเห็นเด็กๆนั้นมีความตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะฝึกกันเพลงดังดอกไม้บานเด็กๆฝึกร้องเพลงนี้ได้ยังคะลูก ได้แล้วนะคะเอาละทั้งหมดยืนขึ้นนะคะยืนขึ้นเดี๋ยวเราจะฝึกร้องฝึกทำแล้วก็นะคะฝึกปฏิบัตินั่นเอง ทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดจัดแถว ระเบียบพัก ระเบียบพักหมุนได้ไหมคะ หมุนได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะหมุนไม่ได้เรายังอยู่ในระเบียบแถวเด็กๆต้องมีวินัยในตนเองนะคะคำว่าวินัยก็ต้องรู้จักหน้าที่เพราะฉะนั้นคุณครูอยากเห็นเด็กๆนักเรียนคนไทยทุกคนนะคะรู้จักหน้าที่ตัวเองมีระเบียบวินัยแล้วก็มีอะไรลูกมีความพร้อมกับการเรียนนะวัยของหนูเนี่ยคุณครูรู้ว่ายังอยู่ในวัยเล่นวัยซนแต่ก็ต้องเป็นไงคะลูก แต่ก็ต้องฝึกฝนตนเองให้มีระเบียบวินัยเอาละค่ะทั้งหมดแถวตรง เดี๋ยวเรามาฝึกสมาธินะคะ ในเพลงดั่งดอกไม้บานให้เด็กๆร้องไปด้วยทำไปด้วยแล้วก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเรานะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นิ่งนะคะเวลานิ่งเนี่ยเด็กๆเอามือแนบลำตัวไว้แถวที่หนึ่งขยายอีกสิลูกขยายไป ขยายไปข้างหลังอีกครับ เอามือแนบลำตัวนะคะ ตามองจ้องมายังคุณครู ฝึกสมาธิโดยการ หายใจลึกๆนะคะ
ลมหายใจ
เอาร้องไปด้วย ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ฟ้าใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา เอามือขวาทับมือซ้ายไว้ตรงหน้าท้องของเรานะคะ
ลมหายใจเข้า
เอาลมหายใจเข้า
ลมหายใจ
ออก ไม่ฝึกท่าไปด้วย
ไม้
ดอกไม้เอามือทำเป็นบัวตูมนะลูก
ภูผาใหญ่
ภูผาก็กว้างออกมานะคะเอาสายน้ำทำมือยังไงสายน้ำ
ดังน้ำผา
เอาหน้าผาคือท้องฟ้า พอบางเบาก็มาอยู่ที่หน้าท้องของเรานะคะ ตอนนี้นิ่งเลยนิ่งเลยนะคะนิ่งฟังฟังเสียงดนตรี ยังไม่ต้องหลับตานะคะฝึกสมาธิโดยการยังไม่หลับตานะลูก แล้วร้องได้เราร้องไปด้วยนะคะ
ลม
หายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา
ลมหาย
ใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางของครูทุกโรงเรียนนะคะเอาละค่ะกลุ่มที่หนึ่งเมื่อกี้เราสมาธิไปแล้วนะคะคราวนี้คุณครูจะมาฟังเสียง ว่าเด็กๆมีความพร้อมแค่ไหนนะคะเอากลุ่มที่สองก่อนดีกว่ากลุ่มที่สองปรบมือหนึ่งครั้ง กลุ่มที่หนึ่งปรบมือหนึ่งครั้ง เดี๋ยวฟังคำสั่งจากคุณครูนะคะ คุณครูอยากจะทราบว่ากลุ่มไหนพร้อมเพรียงมากกว่ากันมีความสามัคคีกันมากกว่ากันกลุ่มที่หนึ่งปรบมือสองครั้ง กลุ่มที่สองปรบมือสองครั้ง กลุ่มที่หนึ่งปรบมือสามครั้ง โอ้นะคะยังยังเสียงเนียบอยู่เอากลุ่มที่สองบ้างกลุ่มที่สองปรบมือสามครั้ง โอ้นะคะ เก่งมากเลยไม่แพ้กันนะคะมีแถมนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะเอาละคุณครูจะให้รางวัลนักเรียนต้นทางและปลายทางวันนี้กลุ่มที่หนึ่งได้ไปห้าร้อยคะแนน กลุ่มที่สองห้าร้อยคะแนน โอ้นะคะแหมเยกันใหญ่เลยเอามือลงนะคะลูกเอาล่ะเมื่อได้คะแนนแล้ววันนี้ นะคะเนื้อหาของเรายังอยู่ในเรื่องของอะไรคะลูกในเรื่องของเวลา เด็กๆดูนาฬิกาเป็นหรือไม่นะคะ แต่คุณครูมีนิทานสนุกสนุกเป็นเรื่องที่น่าจะนะคะให้เด็กๆนั่นติดตาม เรามาเรียนรู้เรื่องดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วเราก็มาดูว่าชีวิตประจำวันของเรานั้นจะต้องสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะคะแล้วก็การใช้นาฬิกาการใช้ปฏิทินอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนิทานเรื่องนี้นะคะเอามาให้ดูดวงจันทร์ก่อน มาให้ดูดวงจันทร์ก่อน